รออยู่ครับปลานิลปลานิล
ไปแล้วนั่น
นี่ครับ เออ เฮ้ยเชี่ย
ดึงหางสิปุ๊บ ไปกินเรื่องกัน
เออเกิด
ก็บอกว่าดึงหางดึงดก
มันเหมือนมันไปเลยไหม สวัสดีครับชาวเดอะแก๊ง สวัสดีครับชาวเดอะแก๊ง นะครับสำหรับสายออกทริปและตกปลานะครับ วันนี้ผมก็จะพา ไปอีกหนึ่งสถานที่นะครับที่อยู่ใกล้ๆ ใกล้ๆกับ อยู่ในกทมเนี่ยเขตปทุมนะครับคลองเจ็ดหนองเสือนี่นะครับ อ่าไปบ่อตกปลานะครับกางเต็นท์ตกปลากัน กลางคืนก็จะกางเต็นท์ตั้งแคมป์ปิกนิกกันธรรมดานะครับแต่ตอนเช้าก็น่าจะตกปลากันเล่นๆนะครับผมเดี๋ยวไปดูกันว่าบ่อตกปลาจะมีอะไรให้ชมบรรยากาศจะดีแค่ไหนนะครับก็ไปติดตามกัน วันนี้เราก็ออก เดินทางกันแล้วหกโมงนะครับ ใช้ ระยะเวลาอยู่แถววังน้อย น่าจะประมาณหกสิบกิโลนะครับ เราวิ่งเส้นหลักเลยวิภาเลย ตอนนี้ก็อยู่ที่หน้าฟิวเจอร์พาร์คนะครับรังสิตแล้วนะครับ ก็เดินทางนะครับไป ไม่ไกลมากนะครับจาก ในตัวเมืองกรุงเทพนะครับ ประมาณห้าสิบกิโลนะครับไปถึงวังน้อยนะครับ ประมาณวังน้อยแหละครับ บ่อตกปลานะครับก็บรรยากาศ กว้างมากนะครับหนึ่งร้อยสามสิบหกไร่นะครับ ที่ดูมานะครับบ่อสุขอาภารัฐนะครับผม ดูในเพจได้เลยนะครับ เอ่อเป็นบ่อตกปลานะครับแบบเหมานะครับเหมารวมนะครับส่วนใครที่จะไปกางเต็นท์นะครับก็กางเต็นท์ฟรีนะครับ ส่วนค่าใช้จ่ายนะครับก็เสียแต่ค่าเบ็ดอย่างเดียวนะครับค่าคันนะครับค่าเบ็ดก็อยู่ที่สองร้อยบาทต่อคันนะครับถ้าเป็นรอบเช้านะครับแต่ถ้าเหมาเหมาทั้งวันนะครับอย่างเช่นเนี่ยผมตกกลางคืนด้วยนะครับก็สามร้อยห้าสิบบาทยี่สิบสี่ชั่วโมงนะครับผม ก็จะประมาณนี้นะครับ ก็บรรยากาศ เอาตอนเย็นก็เป็นบรรยากาศการ ปิกนิกก่อนนะครับตอนเช้าก็ค่อย ตกปลานะครับกลางคืนก็จะตกอยู่นะครับก็อาจจะเป็นตกไส้เดือนนะครับเผื่อมีปลาดุกนะครับ อยากเห็นปลาดุกนะครับยังไม่เคยเห็นปลาดุกอยู่ในบ่อนี้เลยนะครับโอเคครับไปเดินทางกันต่อครับ นี่เราก็มาถึงแล้วนะครับผม นี่นี่นี่เดี๋ยวที่สว่างสว่าง นี่ตรงนี้เลย เดี๋ยวเราจะกางเต็นท์กันก่อนนะครับตอนนี้เรามาดึกมากสองทุ่ม นะครับเรากางเต็นท์กันก่อน ใครมาอีกเอ่ย พูดเลยมา ตอนนี้เราก็กำลังทำอาหารอยู่นะครับ นี่ลวกหมี่ แล้วก็ย่างปลานิลนะครับย่างปลานิล
อ้าวแนะนำดิแนะนำดิแนะนำหน่อยแนะนำพี่หน่อย
อันนี้นะครับก็ตกปลาตรงนี้ อันนี้นะครับ แนะนำ
ไข่นี่ต้องโชว์ไข่ปลานี่ไข่ปลา
นี่อันนี้แนะนำ อันนี้ต้ม ต้ม ต้มปลายี่สก
มาทางนี้มาตรงนี้ มาตรงนี้
นี่ครับ
ไข่ไข่ปลา
ต้มปลายี่สก สดๆจาก จากที่เราตกมาได้เลยนะครับ
ตัวนำเสนอไข่ปลาเหรอ
นี่ไหนไข่ปลานี่นี่นี่ไข่ปลา สดสดครับ นี่ต้มมาจากฝีมือพี่โจนะครับ ใครมาบ่อนี้ถามหาพี่โจเลย
ฝีมือเมียพี่โจเด้อ
สั่งได้นะครับสั่งได้นะครับใครที่มานะครับสั่งทำอาหารได้นะครับ อันนี้ปลานิล ปลานิลเผาครับ ดูครับ โอ้โห ฝ่ามือ ยังไม่
โลกว่า
ทำทำงี้ดิ
อ่
หัวแล้ว
อ๋ออย่างเงี้ยอ่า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 
าอ่า นี่เดี๋ยวเราย่างเราย่างเสร็จก่อนนะครับ น่าจะอร่อยมากเลยครับสดๆขึ้นมา
กำลังก่อเตาแล้วครับเนี่ย
ก่อเตานี้ก็เต็นท์บรรยากาศนะครับ โอเค
อยากย่างอ่ะ
น้ำเปล่าเลย
พอเนี่ย
นี่เราก็จะมากินข้าวกันนะครับนี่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  ต้มต้มยำปลายี่สก
ก็กิ้วคนละ
นะครับไข่เต็มท้อง
พี่เพลง
อันนี
คนละคนน้ำเป้ล่า น้ำเปล่า
นี่นะครับเป็นปลานิลย่างนะครับแล้วก็หมกหน่อไม้ โอ้เยอะแยะเลยครับ มานะครับบ่อตกปลาสุขะอภรักษ์นะครับมาเลยครับน้ำจิ้มซีฟู้ด อ่ะไปขออนุญาตกินข้าวก่อนนะครับ
ก็นี่นะครับบรรยากาศตอนเช้านะครับ วันนี้เราจะใช้ นี่ตอนเช้าแล้วบรรยากาศตอนเช้าเลย อากาศเย็นมากครับเย็นดี นี่ปลากำลังขึ้นเลยนะครับเนี่ยตอนเช้า แล้วก็เราก็จะตี ตีกันหมายที่ เจ็ดสิบนะครับเจ็ดสิบแปด เจ็ดสิบเจ็ดนะครับเดี๋ยวเราลองเปิดหมายตรงนี้ใหม่นะครับเผื่อ เหยื่อมันยังไม่เยอะนะครับตรงนี้ ลองใหม่ นี่บรรยากาศตอนเย็นที่เรากินข้าวกินอะไรกันนะครับ นี่เราตกกันตอนเช้าเลย หกโมงนะครับหกโมงครึ่งโอเค ไปลงเบ็ดกันครับ นี่นี่ ก็ เดี๋ยวเราจะ นี้กันใหม่ครับ เอา เอา มาครับตัวที่สองครับทั้งวันครับ <laughs> กดพอดี ไปแล้ว ได้บอได้บอ กระโหกระโห โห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  โหอย่างน้อยเรียนฝาแว่นคัก
ปลาขาวหน่อย
อุ้ยตะเพียนตะเพียน โอ้ยสุก ตาขึ้น โอ้ไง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  ว้า โมเมน เฮ้ยจันว่าจะปล่อยไปอ่ะ โมเมนยี่สก
ว่า
ไปได้ครับอีกหนึ่งแต้ม โอ้โห วันนี้เราจะได้อยู่ต่อหรือเปล่านะครับวันนี้
เอาอันนั้น
นี่ปั้นเล็กๆพอนะครับ เออตีใกล้ๆตีใกล้ๆพอ กี้ตอด เอออยู่ครับอยู่ อยู่ โบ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  โอ้โหปลานินครับ เออ
เจ๊งเอาปลานิ่นใช่ไหม
จะจับเลยมันคอยเลย เฮ้ย กูกินเนี่ยกูตายเถอะครับ เออวัดมันนี่อยู่ได้ไหม
แน่นแน่น
โอเคครับอีกหนึ่งแต้ม
ไปแล้วครับยี่สก ยี่สกตัวที่สี่
สาม
เลือดตัวที่สาม เยี่ยวเขาเฮือไหม คันเกือบตกน้ำ
หอสิซักลงกับเปียอยู่เนี่ย
หัวเกือบสัก
โคตรสั้น
เมนจะโดดอ่ะ
ใหญ่ไหมเฮ้ย คือขาวเนี่ย จระเม็ด
เอ็นเนี่ยว่าไงก่อน
จระเม็ด
ยีโซยีโซ
เออ จระเม็ดมาสั่นยี่สก ลาก ลาก เฮ้ยเชี่ย
ดึงหางสิปุ๊บ ไปกินเรื่องกัน
เออเกิด
บอกว่าดึงหางดึงดก
มันเหมือนมันไปเลยไหม
ไปไปอีกแล้ว
ว่าสิโยนแล้วกันมันติดมันติดไอ้งาเนี่ยไหม
บอกว่าจับหางดึงบึ๊บเลย
มันดึงงาอยู่ โอ้ย
ข้าละอ๋อเห็นหมันมือเว้ย
มันติดหงาไหมดึง
มารีวิว
นี่นะครับ นี่ตอนเย็นแล้ว ตอนเย็นเดี๋ยวเราก็ไปเก็บเบ็ดละ
แล้วก็นอน
เดี๋ยวมาดูแต้มมันมาดูแต้มมันก่อนนะครับ เอออยู่ใส่ปะ อยู่นี่อยู่นี่ ก็ ทำกินไปสามตัวนะครับสามทำกินยี่สกยี่สกสามแล้วก็ มีปลานิลอีกสามตัว แล้วก็ปลากายอีกสองตัวนะครับผม เห็นหรือเปล่า อันนี้ปลานิลสามตัว ในนี้นะครับ เปียกหมดเลย นี่ นี่ปลากายปลากายสามตัวนะครับ แล้วก็จะเก็บเบ็ดแล้วประมาณห้าโมงครึ่งแล้วก็เก็บของกลับแล้วนะครับ ถ้าใครสนใจก็มาลองตกกันได้นะครับปราบเซียนแน่แน่นอนครับบ่อนี้ บ่อใหญ่มาก นะครับ โอเคครับสำหรับใครชอบคลิปการตกปลาแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับผม